สวัสดีครับ วันนี้ปอนก็พาไปเดินเที่ยวตลาดป่าข่อยใต้เนาะ ปอนก็ถ่ายรูปเอา ไม่กล้าถ่ายคลิป <laughs> กลัวแม่ค้าเขาแตกตื่นนะครับ ก็เลยจับภาพถ่ายมานะครับ เพิ่งเดินเที่ยวเย็นนี้นี่เอง กับข้าวก็ไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับ มี สิบ บาท สิบห้า บาท อะไรเรื่อยเปื่อยนะครับ ตามท้องตลาดทั่วไป เพราะว่า เอ่อ ของกินของใช้ในตัวเมืองเชียงใหม่ ในเมืองเชียงใหม่ครับ มันจะถูกอยู่แล้ว ถูกกว่าจังหวัดอื่นๆ เพราะว่า เอ่อ มันมีที่ผลิตที่ปลูกดีกว่าที่อื่นนะครับ พอขายส่ง หรือว่ามาขายท้องตลาดก็อยู่ที่ไม่แพงเลย เห็นไหม สตรอเบอรี่ สามสิบ ส้มกิโลยี่สิบห้า ห้าโลร้อย กะหล่ำ สิบห้า บาทเอง อันนี้ไม้เกี้ยเนาะ ไม้เกี้ย อือฮึ ปลานะครับ กิโลไม่กี่บาทเอง แต่แม่ค้าเขาก็ขายขายกันนะครับ กล้วยหวี ห้า บาท สิบ บาท อะไรประมาณนี้ ผัก ยี่สิบ บาทเอง อันนี้กบครับ กบ หกสิบห้า บาท กบอบอบเนาะ เห็ดหูหนู ยี่สิบ บาท ปลาทู สามสิบห้า ยี่สิบ ก็มีนะครับ นี่ไข่ลม สามฟอง ยี่สิบ เนาะ <laughs> นี่ฟัก ยี่สิบ บาท อ่า แหนมหมู สิบ บาทเนาะ แล้วก็ผัก หน่อไม้ดอง กับข้าว สิบ บาท ยี่สิบ บาท อะไรก็ว่ากันไป ขนมจีน เอย อะไรเอยหอมนะครับ นี่กับข้าวเห็นไหม ยี่สิบ บาท น้ำพริก ถูกข้าวหลามครับ มีหลายรสชาติข้าวหลาม หน่อไม้นะครับ อันนี้ลายหูหมูเนาะ นี่ก็หูหมู พริกก็ สิบ บาทนะครับ จาน สิบ บาท จานโตนะ นี่ถั่วฝักยาวก็ สิบ บาทนะครับ ไก่ตัว ร้อยสี่สิบ ไก่สดๆ มะเขือ สิบ บาทครับ มะเขือ อันนี้พลัม พลัม พลัม อะไรไม่รู้ แล้วก็นี่ไข่มดแดงนะครับ สตรอเบอรี่ เอ้ย ไม่ใช่ นี่ขนมไข่ห่าน ถุงละ สิบ บาทนะครับ มีเยอะเลย ผักก็เห็นไหม ห้า บาท สิบ บาท ห้า บาท สิบ บาท เยอะแยะเลยเนาะ นี่จิ้นส้มหมูอีกเจ้าหนึ่ง สิบ บาทเหมือนกัน นี่ดูแม่ค้าขายนะครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นไก่หมุนเนาะ เดี๋ยวถ้าไงปอนไปเที่ยวตลาดไหนอีก เดี๋ยวปอนจะเก็บภาพมาให้นะครับ สวัสดีครับ